สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนตกจ้า วันนี้ฝนตกนะคะ พุ้นน่ะ ใส่หมวกกันฝนอย่างดีเลยเห็นบ่ บ่รู้สิได้บ่เนาะ มื้อนี้ ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะวันนี้ มื้อนี้มีหมู่ย่างจ้ะ มีหมู่ย่าง บ่ได้ย่างคนเดียวมื้อนี้ ป่าสน ป่าสน ไปใช้แต่มือเจ้าดอก เบิ่งแหน่พี่น้อง ป๊าด โจดโหมดอยู่ อ่ะ มาเก็บเร็ว เก็บโลด เบิ่งแหน่ งามงามงาม นี่จ้า แต่ว่าข้างในมันอัน เอาก็ได้ <laughs> เอากิ่งแล้ว ตัดขาก่อน ตัดออกเพียงผีเลยล่ะ
หนึ่งดอก อันหนึ่งดอก อาจารย์หนึ่งขา โอ้ อันนี้หนึ่งอัน
Thank you.
แค่ข้างเดียวก็ได้ อันนี้มันอันเก่าแล้ว
เนี่ย เอานี่ ไอ้เพิ่นเกิดใหม่ บ่มีหนอน ตัวนี้ดีดี บ่มีหนอน จะห้อยถากมาไม่ทันแมง มึงเนี่ย หนอนหลายคักปีนี้ ปีนั่นนะเนาะ แข็งเกอเดออยู่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเตี้ย ตัดก่อนจ้ะ นี่ ได้แต่หัวมัน เออ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือด ตัดขาไปนำก่อนนี่มันเลอะ ทางพุ้นเขาเจ้าเลี้ยงนกพี่น้อง ทางพุ้นเขาเจ้าเลี้ยงอันไก่ป่าพี่น้อง เห็นบ่พุ้นน่ะ หลายหลายเด้พุ้น ไก่ป่า ไก่ป่าคือนกนี่ล่ะ บ่ฮู้ น่ะ บ่เพิ่นแล่น เขาเจ้าเลี้ยง เขาเจ้าอันเฮ็ดกรงไว้พี่น้อง เห็นบ่ หลายหลาย บ่อยากย่างไปไกลแล้ว ลาวสิตื่น ลาวสิตื่น เห็นบ่ เห็ดผึ้งเลือดค่ะ เห็ดผึ้งเลือด อึ๊บ ตัด ตัดขา ตัดขา เห็นไหม อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม แม่นนางหวานบ่ แม่นอยู่ แม่นอยู่ค่ะ แต่แมงกินหลายหลายเบิ่งแหน่ แมงกิน แมงเพิ่นกินนิดหน่อยเพิ่นก็ไป เพิ่นบ่กินเบิด แต่เสียดาย ตัดเอาก่อน เอาแต่หัว เดี๋ยวค่อยไปเล็มเอาอยู่บ้าน โอ้ ถือไว้นี่ละ อยู่นี่ละเจ้า ปาด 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 นี่พี่น้อง งาม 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 เนี่ย เนี่ย เอ้ย งามคักเนาะ งาม งาม เอาถ่ายเอา เบิ่งแน่จ้า สวยไหมคะ บ่มีหนอนเด้นี่ นั่น
บ่มีอยู่ว่ะ มีดอกนี่มีอยู่
ทุเรศไหม พุ่น พุ่น
จังว่าพุ่น อันนั้นเน่าแน่น ดอกนั้นบ่ทันเน่านั่นพี่อ่อน
เอาถ่ายเอา
ถ่ายเอา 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 ถ่ายเอา
ปาด หม่องนี้ก็สามดอก แต่มันเน่า
จังว่ามันมีดอกเดียวละมันบ่เน่าน่ะ
มันเน่าก่อน เนี่ย มันบ่ มึงนะ ตั้งเถอะเลยอยู่พี่น้องเอ๋ย แมงกำลังกิน เพิ่นกินทั้งเทิงเพิ่นเบิดเนาะ นี่เพิ่นกำลังกินอยู่ เพิ่นกินซะ เออ นี่ อันนี้ก็เอาได้อยู่ในขาเพิ่นนี่ แต่แมงกินแม่นี่ แมงเพิ่นกินอยู่ อันนี้ก็เฒ่า
อันมื้อนั้นเพิ่นพาผัวเพิ่นไปเก็บเห็ดหม่องเลาะเพิ่นเด้อ เพิ่นอยู่ล่ะพี่อ่อน
ผู้ใด ไอ้ขวัญบ่
พี่ขวัญ บักเห็ดกัดผัวเพิ่น บัดถือตัวเชื้อโรคไปนี่ ได้กินยาเนี่ย
เออ ป่าเห็ด ป่าเห็ด มาถ่ายป่าเห็ดให้อันเบิ่งจ้า ตะกี้เห็ดป่านี่หลายหลาย เดี๋ยวนี้มันบ่มี มีแต่ดอกงามๆ ในเห็ดป่านี่ตะกี้ ป่าสนนี่ ป่านี่ต้นไม้งามงาม เบิ่ง ป่านี้ต้นไม้งามมากเลยค่ะ เบิ่งแน่จ้ะ สาบหลาบอยู่ ต้นไม้งามหลาย ป่านี่ ต้นไม้สวยมากๆ เลยนะคะ ได้เห็ดบ่กี่ดอกพี่น้องเอ้ย แล้ว จะกลับแล้วค่ะ พามาชมป่าอีกแล้วมื้อนี้ พุ้นนะ งามคือหยังต้นไม้อะ งามงาม สาบหลาบอยู่พุ้นนะ อุ้ย ดอกงามคักพี่น้อง เบิ่งแน่ เห็ดนาแล เห็ดนาแล พี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้า นอนแหลงแงงอยู่ นี่ นี่ โอ้ ดอกอวบๆ ป่าเห็ดร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นสวยงาม พี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดมันปูเด้นี่ คือมีสองดอก ป๊าด เพิ่งเคยเห็น นี่ นี่จ้ะ เห็ดมันปูค่ะ งามๆ มึงแน่ สองดอกหนึ่งแหม